สวัสดีครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Breakout ครับผมแหมก็เป็นรายการที่เราจัดมาเป็นช่วงพิเศษไม่ใช่รายการประจำเนาะเป็นรายการที่เราจัดมาแบบเห็นเหตุการณ์บางอย่าง เห็นอีเวนต์บางอย่าง แล้วก็มาจัดรายการกันนะครับผมก็เป็น The Breakout ครับผม ก็วันนี้จะมาคุยกัน 2 เรื่อง ไม่ได้เกี่ยวกันนะดูเหมือนชื่อมันต่อกันใช่ไหมครับไม่ได้เกี่ยวกันนะคือหุ้นโรงพยาบาลกับหุ้น รับเหมาก่อสร้าง นะครับผมหุ้นสองตัวนี้แหมกำลังมีประเด็นกำลังมี point กันอยู่แล้วจะทำยังไงมีโอกาสการลงทุนอะไรเดี๋ยวเรามาว่ากันจะมาว่ากันอ่ะขอเวลาเซตจอแป๊บนะครับผม โอเค วันนี้เซ็ตดูดีเชียวท่านผู้ชมนะครับผมก็ถือว่าไม่ใช่สิ่งที่เกินความคาดหมายนะครับ เซ็ตดูดีทีเดียว ปึ๊บปึ๊บ เอาละพร้อมแล้วเริ่มกันเลยนะครับผมก็อย่างที่เราบอกนะปีเราบอกว่าเซตปีนี้จะดีที่สุดในรอบ3ปีนะครับผมดังนั้นแล้ว ก็ ฝากติดตามหน่อยว่าเซ็ต น่าลงทุนแล้วอย่าเพิ่งแบบไปลงทุนต่างประเทศซะเยอะหรือว่าพูดอีกมุมมองหนึ่งก็คือว่าอเมริกาหุ้นดาวโจนส์ขึ้นมา3ปีติดหุ้นไทยครับลงมา3ปีติดแล้วนะครับผมก็ มีโอกาสที่จะเห็นหุ้นอเมริกาชะลอตัวแล้วก็มีโอกาสที่จะเห็นหุ้นไทยที่ดูดีกว่าตลาดหุ้นอื่นๆนะครับเราอยู่ในหุ้นไทยที่แบบแย่มากๆมา2ปีจนหลายๆคนเนี่ยเคยลืมไปว่าตอนที่จังหวะหุ้นไทยดีๆเนี่ยหุ้นไทยสามารถจะเป็นตลาดหุ้นที่ดีที่สุดในโลกได้ นะครับผมเสร็จแล้วก็ต้องติดตามทีเดียวอย่าเพิ่งทิ้งหุ้นไทยไปนะครับผมอ่ะมาหุ้นกลุ่มหนึ่งที่มีข่าวมากเลยในช่วงนี้นะครับคือหุ้นของกลุ่มธนาคารครับโทษทีครับโรงพยาบาลครับ เรามาเริ่มที่หุ้นโรงพยาบาลกันก่อนเลยโอเค มา BDMS นี่นะครับผม ช่วงที่ลงหลุดโลยนะครับมีวันนี้เริ่มดูดีหน่อย แหมเพราะว่าเริ่มก็พอใช้ได้อยู่นะมา BH รวมถึงโรงพยาบาลที่เป็น SSO อย่าง BCH นี่นะครับผม โอเคลงมากันเยอะโอ้ BCH กับ BDMS ดูดีนะ ณตอนนี้นะครับเอาแบบสั้นๆง่ายๆกันเลยนะ BCH BDMS ดูดีนะนะครับผมขอโน้ตก่อน มาต่อระหว่างรอทีมงานนะครับผมโอเค วันนี้ท่านผู้ชมเทรดเป็นไงบ้างครับวันนี้เซ็ตเราบวกมาไม่น้อยทีเดียวใช้ได้เลยนะผมขอดูหน่อยว่าทาง น้องๆเขาสรุปตัวของเซตกันมาหรือยังเลยดูสิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับโอเคเดี๋ยวในรายการเราคงจะได้เห็นภาพรวมของเซตเป็นยังไงกันนะครับผมโดยรวมถ้าเราไปดูในเว็บไซต์นะครับมา โอเควันนี้เซ็ตบวกไป17จุด 1.37 1.37% 1.37% นี่นะครับผมก็ใช้ได้ทีเดียวบวกกันหมดเลยทุก sector เดลต้าก็พาบวกไปด้วยนะครับผมก็เป็นตัวสำคัญที่พาเซ็ตบวกไปได้นะครับ โอเคและคราวนี้ เป็นแบบนี้เรามาดูกันอย่างหนึ่งที่จะคุยกันวันนี้คือเรื่องของหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลครับ หุ้นโรงพยาบาลเนี่ยมันมีข่าวท่านผู้ชม มันมีข่าวว่าจะมีเรื่องของการมาถึงของประกันโคเพ ประกันโคเพเป็นยังไงต้องพูดว่าเมื่อก่อนนี้ประกันของเราเป็นเหมาจ่ายครับเราทำประกันสุขภาพไปป่วยอะไรป่วยเล็กป่วยน้อยป่วยมากไปหาโรงพยาบาลฟรี ก็ไม่เชิงฟรีหรอกคือเราจ่ายตังค์ไปแล้วไปหาโรงพยาบาลไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่ม ทำประกันสุขภาพเหมาจ่ายไว้ไปหาโรงพยาบาลไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่ม ดูดีข้อเสียก็คือว่ามันทำให้เกิดการไปหาหมอมากกว่าปกตินึกออกไหมครับ แบบเจ็บคอนิดหน่อยก็ไปหาแล้วเพราะมันฟรีนี่มันได้ยามากินด้วยใช่ไหมครับ พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บค่าใช้จ่ายมันก็สูง ค่าใช้จ่ายก็สูงแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ก็ต้อง เหนื่อยด้วยก็ต้องเหนื่อยด้วยนะครับผมแต่ว่าแน่นอนโรงพยาบาลชอบ เพราะคนมาหาโรงพยาบาลเยอะ โรงพยาบาลก็ไปชาร์จต่อจากบริษัทประกันอีกที บริษัทประกัน ไม่ค่อยชอบโรงพยาบาลชอบ จนมาถึงของสิ่งที่เรียกว่า Co-pay ครับ Co-pay หมายความว่า คุณไปหาแบ่งกันออก บริษัทประกันออกส่วนหนึ่ง ผู้ป่วยหรือผู้ประกันตนออกส่วนหนึ่ง จริงๆแล้ว Co-pay เนี่ย <coughs> Co-pay เนี่ยเป็นที่นิยมใช้กันในตลาดโลกมากกว่าแบบเหมาจ่ายนะครับ แบบเหมาจ่ายเนี่ยไม่ค่อยเป็นที่นิยมแบบ Co-pay เนี่ยมันเป็นที่นิยมมากกว่า แต่ไทยเนี่ยกำลังจะเริ่มเปลี่ยนจากแบบเหมาจ่ายมาสู่ความเป็นแบบ Co-pay หลายๆคนก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัวเพราะว่ามันทำให้งบของธนาคารเนี่ยเสียหาย ผมไม่คิดว่ามันจะน่ากลัวอย่างนั้น ผมไม่คิดว่ามันจะน่ากลัวแบบนั้นเพราะว่าอะไร ประกันเหมาจ่ายเราทำมาโอ้โฮนานน่ะ 20-30 ปี Co-pay เพิ่งจะมีได้ปีที่แล้วแล้วก็มาปีเนี้ยที่มันเป็น point คือบริษัทประกันหลายบริษัทเขา บอกว่าเขาจะหยุดขายแบบเหมาจ่ายแล้วเขาจะขายแต่แบบ Co-pay เท่านั้น ถ้าต่อให้เขาจะหยุดเถอะมันก็ยังไม่หยุดอยู่ดีเขาน่าจะต่อการขายไปถึงสิ้นเดือนมีนาหลังจากนั้นแล้วค่อยสิ้นสุดการขายของเหมาจ่ายและประกันสุขภาพจะกลายเป็นแบบ Co-pay ทั้งหมด แต่ก็ตามครับถึงเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็ใช้เวลานานต้องลองคิดดูว่าแบบเหมาจ่ายเนี่ยอยู่กันมา 20-30 ปี แบบ Co-pay เพิ่งจะมา อัตราส่วนของผู้ป่วยที่ใช้เนี่ยมันห่างพอสมควรนะครับอาจเป็นปีอะกว่าจะเริ่ม เห็นความชัดเจนของผู้ป่วย Co-pay ว่ามีมากเท่าไหร่ ผมจะบอกอย่างหนึ่งครับ เห็นว่าโรงพยาบาลลงเยอะๆอาจจะไม่ใช่ลงมาจากเรื่อง Co-pay ก็ได้ ผมมองเรื่องหนึ่ง น่าสนใจอยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังครับ โอเคผมหาคอมผมเปิดหน้าก่อนนะตึ๊บ โอเคนะครับ ต้องบอกกันว่าเอาหายไปแล้วปุ๊บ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 โอเค อ่ะ ที่มาเลเซียครับ ที่มาเลเซียครับมีหุ้น ตัวหนึ่ง จะเข้า IPO จะเป็น IPO ตัวที่ใหญ่มากใหญ่มากหลักแสนล้านนะครับใหญ่มากที่สุดในรอบหลายปีของมาเลเซียหุ้นตัวนั้นชื่อว่า Sunway Healthcare Group หุ้นตัวนี้ใหญ่ขนาดหลักแสนล้านบาทนะครับแต่เนื่องจากว่ายังไม่รู้ราคา IPO เขาเลยจะบอกเป๊ะๆไม่ได้แต่ว่าน่าจะถึงหลักแสนล้านบาทแน่ๆแสนล้านบาทที่ก็อารมณ์ประมาณอยู่ระหว่าง BDMS กับ BH ของเรา พอยคือเขาจะ IPO ครับและเขาอยู่ในช่วง Book Build Book Build หมายความว่าใครอยากจะลงทุน กองทุนสถาบันอะไรอยากลงทุน ไปยื่นชื่อไปวางเงินเดี๋ยวได้สิทธิ์ ไปยื่นชื่อไปวางเงินเดี๋ยวได้สิทธิ์นะครับผม ที่ผมกลัวที่ผมคิดว่าคือว่าหุ้นโรงพยาบาล ที่ลงจริงๆ อาจจะไม่ใช่เรื่อง co-pay อย่างที่เขาพูดกันก็ได้ ส่วนหนึ่งอาจจะไม่น้อยด้วย อาจจะมาจากการ IPO ของหุ้น Sunway Group อารมณ์เหมือนตอนที่ Saudi Aramco IPO แล้วปตทลง นะครับผม ดังนั้นต้องจับตาดูเรื่องนี้เอาไว้ครับ เพราะว่าอะไร มันมีทั้งข่าวดีและมีทั้งข่าวที่ไม่ดี ข่าวที่ไม่ดีคือไอ้ช่วงที่เขาใช้ตังค์อ่ะ อย่างช่วงเนี้ย ช่วงที่ book build ให้สถาบันเอาเงินไปวาง สถาบันที่เอาเงินไปวางส่วนใหญ่ก็จะเป็นสถาบันที่มีการลงทุนในพอร์ตหุ้นธนาคารอยู่แล้ว พอเขาจะเอาไปวางเนี่ยเขาจะต้องลดพอร์ตหุ้นลดพอร์ตหุ้นโรงพยาบาลเดิม เพื่อเอาเงินไปวางจองในหุ้นโรงพยาบาลตัวใหม่ตัวนี้ มันก็เลยเป็นพอยที่น่าสนใจว่า เอ๊ะ หรือว่าที่หุ้นโรงพยาบาลลงมา แล้วดูเหมือนว่าสถาบันในประเทศเป็นคนขาย เขาไม่ได้ขายเพราะว่าเขากลัวประกัน co-pay แต่เขาขายเพราะว่าเขาต้องเอาเงินไปวาง ในการ book build หุ้น Sunway ของมาเลเซียหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นข้อดีคือมันจะมี timing ครับ พอ book build เสร็จ พอประกาศ book build คือประกาศว่าใครได้สิทธิ์เท่าไหร่ โดยปกติแล้วนะครับ ถ้าหุ้นตัวนี้เป็นที่อยากจะได้เนี่ยคนจะแห่เอาเงินไปวาง นึกออกไหมครับว่าพอคนเอาเงินไปวาง วางมากได้มาก วางน้อยได้น้อย แต่ว่ามันจะไม่ได้ทั้งหมด มันจะไม่ได้ทั้งหมดของเงินที่วาง ถ้าเงินมันเยอะๆนะครับ มันจะไม่ได้ทั้งหมดของเงินที่วาง แต่ว่า มันก็จะได้มากนะถ้าคุณวางเงินมาก แต่พอได้หุ้นเอาเงินไปวางมาก ได้หุ้นมาก แต่มันได้ไม่หมด เงินที่เหลือจากการจอง แค่จังหวะเนี่ย เงินที่เหลือจากการจองมันกลับมา มันก็จะมากลับเข้าหุ้นโรงพยาบาลที่มันเคยออกไป ดังนั้นแล้ว จับตาดูเรื่องนี้ให้ดี ถ้าหุ้นโรงพยาบาลลงเพราะว่าการ IPO ของ Sunway Group พอพ้นจังหวะ Book Build มันจะมีจังหวะที่ หุ้นโรงพยาบาลจะขึ้นใหญ่ จะขึ้นใหญ่ แต่ก็ตามครับก็แต่ว่าจะกลับไปขึ้นสูงๆไหมต้องระวัง ต้องระวังว่าพอ Sunway Group IPO ได้แล้ว โรงพยาบาลที่เขาเปิดมาจะแย่งผู้ป่วยจากประเทศไทยไหม แต่ว่านั่นเป็นอีก step หนึ่ง เอา step แรกก่อน พอ IPO เสร็จ หุ้นโรงพยาบาลมีสิทธิ์เด้งรอบใหญ่รอบหนึ่ง หลังจากที่ผ่าน process ของการ Book Build นะครับผม ดังนั้นแล้วถ้าพูดโรงพยาบาล จับจังหวะได้มีจังหวะขึ้น แต่ขึ้นแล้วขึ้นเลยไหม ต้องขอดูอีกทีว่า Sunway Group IPO แล้วเป็นอย่างไรนะครับ อันนั้นเราก็ชอบแบบนี้ครับเราก็ชอบ หลักๆ2ตัวแล้วตอนนี้ก็คือ BDMS แล้วก็ BCH นะครับผมซึ่งน่าจะขึ้นจากเรื่องนี้ได้ถ้าการจอง book build นั้นเสร็จสรรพไปแล้วนะครับผม โอเคมาต่อกันอีกข่าวหนึ่ง วันนี้เรามีประเด็นเรื่องของอุบัติเหตุจากการก่อสร้างเนาะ ขอแสดงความเสียใจกับท่านผู้ประสบอุบัติเหตุและก็ผู้เสียหายด้วยแต่มันมาถี่เหลือเกินเมื่อวานมีเรื่องหนึ่งแล้วนะครับผม เมื่อวานนี้มีที่โคราชเนาะ วันนี้มาต่ออีกอะที่พระราม2ที่พระราม2เจ้าเดิมเลย ITD นะครับผม ต้องระวังเรื่องนี้พอสมควรทีเดียว ITD เนี่ยได้โครงการภาครัฐถึง 1.3 แสนล้านบาท โอ้เยอะนะ เยอะนะ point แรกก็คือว่า ITD จะโดนเล่นไหม ซึ่งบอกว่า ITD เนี่ยรอดมานาน ITD เนี่ย หลายโครงการแล้วนะหลายครั้งแล้วนะที่ ITD เนี่ยมีประเด็นโอกาสที่จะโดนลงโทษมีสูงทีเดียวแต่ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย น่าเสียดาย คือ เราทำงานแยกกันไปเยอะมากอะครับผม คนตรวจเหล็กก็ตรวจเหล็กอยู่นั่นแหละ คน ตรวจแบบก็ตรวจแบบแต่ว่ามันไม่มีการมารวม กันและฟันธงว่าตกลงว่าใครผิด มันแยกกันทำเหล็กเป็นยังไงแบบเป็นยังไงแต่สุดท้ายแล้วตอนรวมเนี่ยมันมีปัญหาดังนั้นนะครับไอเดียต่างๆอย่างเช่นแบบเรื่องไอเดียสมุดพกผู้รับเหมาใครทำไม่ดีตัดคะแนนไอคนที่เป็นเจ้าภาพอ่ะคนที่จะไปตัดคะแนนเขาเนี่ยมันคือใครเพราะว่าพอตัดคะแนนปุ๊บ คนที่ถูกตัดคะแนนบริษัทผู้รับเหมา ที่ถูกตัดคะแนนมันเสียหายมันประมูลงานต่อไม่ได้มันอาจจะเจ๊งก็ได้มันเสียหายเป็นหลักหลายหมื่นล้านก็มีตั้งแต่มีการตั้งท่ากันว่าเอ้ยยูตัดคะแนนฉันฟ้องยูมันก็เลยไม่เคยได้ตัดคะแนนใครเลยจนถึงบัดนี้นะครับผมแต่ผมว่านะ ITD น่าจะรอดต่อไปยากแล้ว ITD น่าจะรอดต่อไปยากแล้วนะครับผม ขอนอกเรื่องนิดหนึ่งนอกเรื่องไม่นานนะกลับมาในเรื่องใหม่ มันมีบทสำรวจของเมืองจีนอยู่บทหนึ่งว่าผู้นำสูงสุดของประเทศเนี่ยมาจาก อุตสาหกรรมไหนอุตสาหกรรมนั้นมันจะเจริญ เช่นประธานาธิบดีมาจากฝั่งการเมืองการออกกฎเกณฑ์ก็จะดีประธานาธิบดีมาจากฝั่งการค้าการค้าก็จะดีทุกวันนี้คุณสีจิ้นผิงครับคุณสีจิ้นผิงที่มาจากสายวิศวกรรม เรื่องวิศวกรรมก็จะเบ่งบานมากในจีนนะครับผมก็ เป็นแบบนั้นนะครับผม บอกทำไมนะเนี่ยบอกเพราะว่าจริงๆตอนนี้ครับแคนดิเดตนายก ของเราใน3พรรคการเมืองใหญ่ เป็นวิศวะหมดเลยเป็นวิศวะหมดเลยนะครับผม คุณอนุทินเนี่ยจบวิศวะจากนิวยอร์ก รวมถึงแกจบดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นะครับป.เอกนะครับผมโยธาจาก รามคำแหงด้วยนี่นะครับผม คุณยศนันท์คุณยศนันท์ก็เป็น วิศวะไฟฟ้าของธรรมศาสตร์ แล้วก็คุณณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิครับ อันนี้แกก็เป็นวิศวะเหมือนกันวิศวะคอมของจุฬาเห็นว่าแคนดิเดต3พรรคใหญ่วิศวะล้วนเลย ถ้าเอาแบบแนวคิดนี้ไปลิงก์กับที่จีนแล้วก็จะบอกได้ว่าเอ๊ะหรือว่า เรื่องราวเกี่ยวกับวิศวกรรมมันจะเบ่งบานในประเทศไทยเพราะว่าผู้นำมาจากสายวิศวกรรมนะครับผม ผมจึงจะบอกว่าถ้าทาง ITD จะรอดต่อไปยากแล้วล่ะ ท่านนายกอนุทินก็เป็นหนึ่งในคนที่ เก่งเรื่องวิศวกรรมมาก ดังนั้นแล้วผมคิดว่ามี point ละ point แรกก็คือ แอนบริษัทรับเหมา คนอื่นบิ๊กคนอื่นน่าจะยิ้ม เพราะ ITD เนี่ยประมูลงานต่อไปผมว่ายากแหละมันจะโดนแบบ ไม่ผ่านนู่นนี่นั่นนะครับผม พอ ITD หายไปเนี่ย คน บริษัทรับเหมาใหญ่ๆ มันจะได้งานมากขึ้นนะครับผมเอาว่าไป ก็มีแค่3คนเนอะ ITD ไข่ CK มา นี่เขาแท่งเขียวเนอะสเต็กคอนนี้ เนี่ยนะครับผมก็จะเขียวกันนะครับเหตุเพราะว่า ITD หายไปคือที่ผ่านมา ITD ประมูลงานได้เยอะมากนะครับทำได้ไม่ได้ทำดีไม่ดีมันอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่า ITD เนี่ยประมูลงานเอาไว้เยอะมากเลยถ้า ITD ไปต่อ ไม่ได้ โอกาสงานจะไปอยู่กับ บิ๊กอสังหา อีก2เจ้าบิ๊กก่อสร้างอีก2เจ้าก็จะมีสูงมากทีเดียวนะครับผมเป็นข่าวดีของฝั่งก่อสร้าง แต่อย่างไรก็ตามครับก็ต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ITD ไม่ใช่บริษัทที่ดีนัก หนี้เยอะ หนี้เยอะหมายความว่ามีเจ้าหนี้เยอะและเจ้าหนี้ส่วนใหญ่ ก็เป็นแบงก์ซะด้วยเป็นแบงก์เป็นหุ้นกู้นะครับผม ถ้า ITD ไปต่อไม่ได้ระวังการกระทบไปสู่กลุ่มแบงก์ด้วย นะครับผมซึ่งกลุ่มแบงก์เนี่ยจะมีอีกหลายมรสุมรออยู่ในช่วงต้นปีนะครับบวก ITD เข้าไปด้วยก็ไม่ใช่ข่าวที่ดี แต่ถ้า ITD ต้องระวังว่าถ้า ITD มันผ่านไป หุ้นรับเหมาจะดีหุ้นแบงก์อาจจะผลเป็น negative นะครับหุ้นรับเหมาได้ดูดีทั้งคู่เลยล่ะสเตคอนสวย CK สวยใส่เลยดีกว่า CK นะครับผมสวยสวยทีเดียวก็ต้องติดตามดูกันไปนะครับผมว่าอย่างไรก็จะเป็นการเคลื่อนไหวในวงการก่อสร้างแล้วก็ ต้องระวังแบงค์ด้วยแบงค์จะมีอีกหลายเรื่องหลายราวที่จะเกิดขึ้นหนึ่งคือเรื่องหนี้ของ ITD อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ากลุ่มแบงค์ที่ผ่านมานะครับงบปีที่แล้วไม่เลวแต่ต้องบอกว่าแบงค์เขามีธรรมชาติอย่างหนึ่งถ้างบทั้งปีเนี่ยมันดีงบ quarter 4มันมักจะชะลออารมณ์ประมาณว่าถ้ามันดีทุกปีเนี่ย ปันผลมันต้องจ่ายเยอะเกินไปปันผลมันจ่ายเยอะเกินไปนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าแบบงบ3เดือนแล้วปันผลมันโอเคแล้วอ่ะบางทีงบ quarter 4เนี่ยเขาจะกด เขาจะเอารายได้นู่นนี่นั่นมารับรู้เพื่อให้งบมันไม่ดีมากนักเพราะว่าแบงก์เองแบงก์ก็คือแบงก์ครับเขาไม่ได้ชอบเหวี่ยงเขาชอบ ไปนิ่งๆแบบเนิบๆอะไรอย่างนั้นมากกว่านะครับผมแต่เราต้องระวังว่าโดยธรรมชาติถ้างบแบงก์ทั้งปีดี quarter 4จะไม่ค่อยดี เรื่องหนึ่งเรื่องที่2ระวัง ITD ถ้า ITD ไปต่อไม่ได้ เจ้าหนี้ จะกลายเป็นได้หนี้ศูนย์ก้อนเบิ่มดังนั้นแล้วกลุ่มแบงก์ระวังหน่อยนะครับผม ไม่มีทางการว่าแบงก์ไหนปล่อยกู้ ITD บ้าง ITD เนี่ย ด้วย backlog ระดับ 130,000 ล้านเนี่ย มีธนาคารเป็นเจ้าหนี้เยอะผมว่าบิ๊กบิ๊กบิ๊กนี่เป็นหมดนะครับผม KTB สิKTB ก็ราคากองอยู่ข้างบนระวังหน่อยนะครับ SCB แดงแดงเสียแล้วให้ล่ะ แบงค์ BBL โอเคก็ส่งเนาะ ระวังนะครับผมสรุปก็คือตอนนี้นะครับกลุ่มโรงพยาบาล ผมคิดว่าเรื่องโคเพไม่น่าจะเป็นตัวจริงที่ทำให้โรงพยาบาลลง ผมคิดว่าส่วนที่สำคัญส่วนหนึ่งมาจากการ IPO หุ้น Sunway ที่มาเลเซียพอเขา IPO แล้วเขาเป็นหุ้นหลักแสนล้านอ่ะใหญ่มากของ IPO หุ้นมาเลเซีย ระวัง step แรกคือระวังเงินทุน ของกองทุนไทยที่เขาอยากจะไปลงทุนหุ้นธนาคารหุ้นโรงพยาบาลตัวนี้พอเขาจะถอนเงินไปลงกลุ่มโรงพยาบาลที่นู่นเขาจะต้องขายโรงพยาบาลที่นี่ก็เป็นเศษเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ตอนที่หุ้นซันเวย์เข้าสู่ process การ book build book build คือ ให้แต่ละคนวางเงินมาเพื่อแสดงความจำนง ซื้อหุ้น IPO นะครับผมไอ้จังหวะตอน book build เนี่ยหุ้น โรงพยาบาลไทยก็เททั่วหน้าไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าพอ book build เสร็จแต่เด้งนะคือเงินที่ไปวางจองแล้วมันไม่ได้จองมันกลับมาหุ้นมันจะขึ้น แต่ต้องระวัง step ที่2ตอนที่ Sunway คือบริษัทมาเลเซียนะครับเอาได้เงิน IPO มาแล้วเขาเอาไป ก่อสร้าง ไปขยายกิจการ และต้องระวังตอนนั้นว่ามันจะมีผลต่อการดึงดูดนักผู้ป่วยต่างประเทศของไทยไหมอย่าลืมว่ามาเลก็เป็นมุสลิมนะและผู้ป่วยต่างชาติของเราคนที่เงินหนาเงินถึงเนี่ยก็เป็นมุสลิมด้วยระวังว่าแบบเอาเขาคุยกันรู้เรื่องแล้ว เขาจะย้ายฐานผู้ป่วยเขาจะย้ายไปอยู่ที่มาเลเซียไหมแต่ผมจะบอกว่าไอ้การย้ายโรงพยาบาลข้ามประเทศจากไทยไปมาเลมันไม่ใช่เรื่องง่ายมันต้องใช้เวลากว่าจะตรวจกว่าจะสร้างความคุ้นเคยนะครับผม ดังนั้นแล้วผมคิดว่า timing การขยับของหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยมันจะล้อไปกับ step การขยับตัวของการ IPO หุ้น Sunway นะครับผม มาหุ้นซันเวย์มี process การขยับตัวอย่างไร นี่เราดูอันนี้ได้โดยประมาณเนาะมกราเข้าไปทำ book build กันนะครับ book build คือสถาบันเอาเงินไปวางเพื่อแสดงความจำนงจะซื้อหุ้น IPO กุมภา ออกหนังสือชี้ชวน ออกหนังสือชี้ชวนบ่งบอกถึงอย่างหนึ่งคือราคาว่าเท่าไหร่ ซึ่ง มันจะมีการเหวี่ยง มันจะมีการเหวี่ยง เช่น คนมาวาง book build เยอะๆ ราคามันจะสูงนึกออกไหมฮะ ก็คือแบบ คนต้องการเยอะราคาก็จะสูง คนไปวาง book build น้อยๆ ราคาก็จะตกหน่อยราคาก็จะตกหน่อยนะครับผม ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกัน แต่คิดว่าไม่น้อยนะ ไม่น้อยนะ เพราะดูกองทุนของไทยสนใจหุ้นซันเวย์มากทีเดียว นะครับผม แล้วก็พอมีนาไปแล้วก็เตรียมเข้าสู่การ IPO นะครับ เข้าใจว่า IPO ไปแล้วอ่ะเป็นปี ถ้าเป็นธุรกิจโรงพยาบาลนะ เป็นปีกว่าจะได้เห็นการพัฒนาที่ชัดเจนจากเงิน IPO นะครับ บางธุรกิจได้เงิน IPO ไปอ่ะฟื้นเร็ว เช่นพวกสินเชื่อนึกออกไหมฮะ ได้เงินปุ๊บ เอาไปปล่อยกู้ได้ปั๊บ แต่พวกโรงแรม โรงพยาบาล โรงงานพวกเนี้ย ได้เงินมาต้องไปสร้างอาคาร ได้เงินมาต้องไปจัดซื้อจัดจ้าง ไปจ้างคน ไปซื้อของใช้เวลา ยิ่งโรงพยาบาลเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่ อารมณ์ประมาณเหมือนกับว่าท่านผู้ชมมีห้างเปิดใหม่ ห้างเปิดใหม่เนี่ยไม่ต้องคิดมากครับ ไปเดินเถอะตื่นตาตื่นใจ แต่ว่าไอเหตุการณ์แบบเนี้ยมันจะไม่เกิดขึ้นกับ โรงพยาบาลนึกออกไหมครับ โรงพยาบาลเปิดใหม่นี่เขาไม่ได้อยากเข้าอ่ะ แบบป่วยฉันไม่สบาย อย่างฉันแบบปวดไส้ติ่ง ขอไปลองโรงพยาบาลใหม่ไม่เขาคนไม่อยากครับ คนอยากลองเจ้าเก่ามากกว่า เจ้าใหม่มันวิววิว ดังนั้นแล้วเนี่ย step ที่ว่า Sunway Group จะเริ่มมาแข่งกับโรงพยาบาลไทยก็ต้องใช้เวลาครับ เป็นปีได้ทีเดียว เป็นปีได้ทีเดียวนะครับผม พอยคืออย่างนี้พอยคือฝั่งโรงพยาบาล ผมคิดว่าที่พาหุ้นโรงพยาบาลลงมาไม่ใช่เรื่องของ co-pay หรอก ท่านผู้ชมดูได้ ถ้า co-pay ทำหุ้นโรงพยาบาลจริงลงจริงนะ ไม่ขึ้นง่ายๆ เพราะ co-pay มีแต่จะยิ่งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น มันจะไม่มากขึ้นและหายไป แต่แล้วหุ้นโรงพยาบาลมันจะถูกกดยาวนาน แต่ผมไม่เชื่อแบบนั้น ผมเชื่อว่าเดี๋ยวหุ้นไทยลงแรง เดี๋ยวขึ้นแรง ลงแรงตอนที่ กองทุนทั้งหลายแหล่ต้องระดมเงินไปวาง book build กับ Sunway Group เด้งแรกก็จะมาจากพอ book build เสร็จ เงินเหลือ เอากลับมาก็ต้องกลับไปซื้อในกองทุน ต้องไปซื้อในหุ้นโรงพยาบาลใหม่นะครับ ITD รอดมาหลายนานมานานละ ผมคิดว่ารอบเนี้ย ITD คงจะโดนลงโทษหนักๆสักทีแล้วล่ะ ซึ่งจะดีกับรับเหมาตัวอื่น แต่ว่ามันจะไม่ดีกับหุ้นกลุ่มธนาคารนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละครับผม ก็ครึ่งกับเกินครึ่งชั่วโมงหน่อยหนึ่งนะครับ มาดูเรื่องอื่นกัน วันนี้ใครพาขึ้นพาลงเดลต้าพาขึ้นครับแต่จริงๆเดลต้าพาขึ้นแค่4จุดนะเราบวกไป10กว่าจุดนะครับผม BDMS กลับมาแล้วนะครับ SCC ในเครือของปิโตรเคมีก็มาด้วย SCGP แล้วก็เชียร์หุ้นที่เราเชียร์มาหลายตัวนะครับผมค้าปลีกดูเหมือนจะมีฟื้นขอดูหน่อยว่าฟื้นจริงหรือฟื้นแค่ เล็กๆ CPO ก็พอได้อยู่นะ พอได้อยู่นะ โอ้ยดีอยู่นี่ ลงมาถึงแนวต้านลงมาถึงตัว แนวรับครับ ที่อยู่นี่คือเส้นนี้ ที่ผมตีไว้นี่นะครับใช้ AB เท่ากับ CD AB AB เท่ากับ CD นะครับผมเนี่ย100พอดีเลย CPO ก็ไม่เลวแล้วเนี่ยCP Axtra ล่ะ นี่ก็เด้งมาเหมือนกันแต่ว่าเด้งยังน้อยอยู่นะครับ โอเค BJC ก็มี BJC นี่ผมข้ามเส้นนี้ได้จะดีมากแต่ตอนนี้ยังไม่ข้ามเนาะ ผม เอาล่ะ โอ้นี่การบินก็มานะเนี่ย AAV โอ้ก็สวยอยู่นะสวยอยู่นะหัวรูปใช้ได้มากๆนะครับผม SCGP สิ โอ้โห เกินหายแล้ววิ่งขึ้นไปแล้ว ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เราเชียร์นะครับเป็นตัวที่เราเชียร์นะครับผม SCGP นะครับ สวยงามเลย ท่านผู้ชมอย่าไปหลงกับดัชนีนักนะครับผมนี่ที่ผ่านมาดัชนีเขาก็อยู่ข้างล่างเห็นไหม แต่ว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะเซ็ต วิธีหนึ่งที่จะมองตัด ภาพลวงตาของเซ็ตได้คือหนีไปดูดัชนีอื่นเช่น SET HD ครับ พอ SET HD เนี่ยไม่มีเดลต้าอยู่นี่ขณะที่หุ้นเซ็ตเราเนี่ย เกาะแนวรับจะหลุด SET HD นี่ขึ้นทดสอบ high จะข้ามแล้วนะ เห็นไหม แค่เอาเดลต้าออกแล้วพอภาพจริงๆมาหุ้นไทยดูไม่เร็วเลยหุ้นไทยดูไม่เร็วเลยนะครับผม เนอะก็ฝากเอาไว้ ประมาณนี้ครับนี่ก็คือเรื่องของกลุ่มโรงพยาบาลและกลุ่มรับเหมาที่เราอยากจะคุยกัน โดยรวมคือกลุ่มโรงพยาบาลน่าจะยังมีซ่อนข่าวดีอยู่ถ้าประเด็นการลงของหุ้นเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเป็นเรื่องของการ IPO Sunway Group จริงซึ่งผมคิดว่ามีระยะนะครับ แล้วจะมีช่วงเหวี่ยงช่วงลงอยู่ซึ่งเดี๋ยวติดตามในรายการกันเราจะเล่าให้ฟังนะครับหุ้นกลุ่มรับเหมาคิดว่า ITD น่าจะต้องโดนลงโทษรอบใหญ่บางรอบแล้วล่ะ ซึ่งจะทำให้ดีกับกลุ่มรับเหมาตัวอื่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องระวังกลุ่มธนาคารที่เป็นเจ้าหนี้ ITD นะครับโอเค ประมาณนี้ก็ครึ่งชั่วโมงพอดีงั้นสำหรับวันนี้ผมแล้วก็รายการ The Breakout พร้อมกับทีมงานอาสบิยอนขอกลับลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ